ทั้งสองทางเนี่ยมีทางการเดินทางค่อนข้างสะดวกคือแจ้งวัฒนะนี่เป็นเส้นที่เชื่อมระหว่างวิภาวดี แล้วก็ไปเชื่อมข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่สะพานพระราม
ค่ะ
4ที่เปิดใหม่
อือฮึ
นะครับก็ทำให้การเดินทางเนี่ย ดูแล้วมัน ได้รอบ
การเดินทางสะดวกอือฮึค่ะ
นะฮะเดินทางได้รอบและนี่เป็นเรื่องของทำเลที่เรามองว่ามีศักยภาพก็ทำให้มีความต้องการที่อยู่อาศัยเกิดขึ้นในบริเวณนี้ค่อนข้างเยอะนะฮะแต่บังเอิญที่ดินเนี่ยมันแพงขึ้น
อือฮึ ค่ะ
นะครับก็ทำให้การอยู่อาศัยก็ต้องมาอยู่คอนโดมิเนียม
อือฮึ
นะมันสะดวกด้วยนะฮะ ฉะนั้นศุภาลัยก็เลยมา สร้างคอนโดมิเนียมแห่งแรกของแจ้งวัฒนะที่นี่นะฮะ
อืมค่ะ
และศุภาลัยลอฟต์เนี่ยเราตั้งอยู่บนพื้นดินประมาณ2ไร่เกือบครึ่ง
อือฮึค่ะ
นะเราสร้างเป็นตึกเดียวนะมีความสูงประมาณมีความสูง 28 ชั้นนะ จำนวนยูนิตก็ไม่เยอะประมาณ 435 ยูนิตเท่านั้นเองนะฮะ
อืมค่ะ
สิ่งที่เราเน้นในโครงการนี้มากๆก็คือเรื่องของอาคารประหยัดพลังงาน นะคนที่อยู่อาศัยในนี้ก็จะมีได้ประโยชน์ตรงที่ว่าอยู่แล้วนอกจากความสุขกายสบายใจในเรื่องของ
อืม
อุณหภูมิที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ยังดีในแง่ของการประหยัดค่าใช้จ่ายด้วย
อือฮึค่ะ
นะเพราะค่าไฟก็จะถูกลงนะฮะ
อืม
แล้วก็ช่วยสังคมช่วย
ค่ะ
โลกให้ลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของมลภาวะประหยัดพลังงานลงไปนะฮะตรงสิ่งเหล่านี้เป็นคอนเซ็ปต์ที่สำคัญของศุภาลัยที่นี่นะฮะแต่ว่าที่เราเสริมเข้าไปก็คือว่าเราต้องการให้คอนโดมิเนียมแห่งนี้
อือฮึ ค่ะ
มันมีความน่าอยู่ในตัวมันเองเราก็เลยตั้งชื่อเป็น loft ก็คือหมายถึงที่อยู่อาศัยแต่ว่ามันเป็นสไตล์ทันสมัยแบบเก๋ๆนะฮะก็
อืม
ใช้เส้นสายของเรขาคณิตเป็นทรงเหลี่ยม
ค่ะ
เข้ามานะแล้วก็จะมี การผูกเอาความสีเขียวเนี่ยตั้งแต่พื้นดินไต่ขึ้นไปที่ตัวอาคารไปจนถึง rooftop ชั้นบนสุดของอาคาร
อืมค่ะ
ก็จะมีสีเขียวด้วยนะฮะสิ่งเหล่านี้ก็ผสมผสานทำให้ ศุภาลัยลอฟต์ก็มีเสน่ห์ แล้วที่สำคัญคือเรามีตอนนี้เรากำลังยืนอยู่ในห้องตัวอย่างเนี่ยนะครับ
อือฮึ
เรามี แบบให้เลือกถึง3แบบ คือตั้งแต่สตูดิโอ1ห้องนอน2ห้องนอนนะฮะ
อืม ค่ะ อือฮึ
ก็เหมาะสำหรับคนที่เป็นวัยทำงานตั้งแต่คนโสดหรือคนมีครอบครัวนะฮะก็สามารถอยู่ได้
อือฮึ
นะครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งก็มีฟังก์ชันที่ครบสมบูรณ์และเสน่ห์ของห้องของศุภาลัยก็คือว่าเราต้องการเน้นความโล่งโปร่งสบายนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ประหยัดพลังงานรวมทั้งมีฟังก์ชันครบนะครับ
อือฮึแล้วที่นี่นี่ราคาเริ่มต้นเป็นไงคะ
ราคาเริ่มต้นก็ไม่แพงนะก็เริ่มต้นที่ประมาณ1ล้านกว่าบาท
ค่ะ อือฮึค่ะ
นะฮะแล้วก็ตารางเมตรก็ไม่แพงราคาต่อตารางเมตรก็เริ่มจากที่ตารางเมตรละ 53,000 บาทเท่านั้นเอง
อืมค่ะ
แล้วก็ผ่อนดาวเนี่ยก็ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,900 บาท
ค่ะ
นะฮะ รวมทั้งเราก็มี ของแถมแล้วก็ส่วนลดมากมายนะส่วนลดเนี่ยสูงสุดถึง
อือฮึ
160,000 ถึง 300,000 บาทนะแล้วก็
อืม
ถ้าเรามีของแถมเนี่ยเราแถมหมดเลยนะเฟอร์นิเจอร์ครบชุดแอร์นะครับวอลเปเปอร์
ค่ะ
นะครับเครื่องทำน้ำอุ่นในห้องน้ำ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ครัวฉากกั้นอาบน้ำนะแบบกระจกนิรภัย
อือฮึก็คือที่เห็นในห้องตัวอย่างนี้เราให้หมดเลยใช่ไหมคะคุณอาทิตย์
นะฮะอันนี้ก็รวม ให้หมดเลยครับนะฮะ
อืมแล้วสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการนะคะคุณอาทิตย์
สิ่งในภายในโครงการเราก็จะมีทั้งสระว่ายน้ำ
อือฮึ
ฟิตเนสนะฮะแล้วก็มีซาวน่า
ค่ะ
นะฮะแล้วก็จะมี rooftop garden นะแล้วก็มีสวนส่วนกลางที่สามารถที่จะใช้ประโยชน์ในการพักผ่อนได้นะครับ
อือฮึ อือฮึ
สิ่งเหล่านี้ เรามีให้ครบรวมทั้งเรามีล็อบบี้ถึง2ล็อบบี้คือล็อบบี้ชั้นล่างแล้วก็ล็อบบี้ลอยฟ้าด้วย
อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะอย่างราคาที่คุณอาทิตย์บอกเมื่อกี้นี้ถ้าเทียบกับคู่แข่งในย่านนี้ของเราเป็นไงบ้างอะคะ
ครับก็ราคาเราที่เปิดตัวนะเราจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันเสาร์อาทิตย์ที่
ค่ะ 22
22 และ 23 เนี่ยนะครับ
ค่ะอือฮึค่ะ
เราสำรวจบริเวณนี้ก็พบว่าราคาของเราอยู่ในเกณฑ์ที่ตอนเปิดตัวนี้ถือว่าต่ำกว่า
อืมคู่แข่งอืมค่ะ
ค่าเฉลี่ย เราต้องการให้คนมาซื้อเนี่ยได้เปรียบนะแต่ว่าราคาหลังวันเปิดตัวก็จะกลับสู่ราคาปกตินะครับ
ค่ะ ก็คือปรับขึ้นอีกค่ะอือฮึค่ะ
ถูกต้องครับ นะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจก็ต้องมาจองในวันที่เราเปิดตัวนะจะได้สิทธิพิเศษแล้วก็ได้ราคาที่
อือฮึ
ถูกกว่าราคาท้องตลาดทั่วไป
อืม
นะ
แล้วพูดถึงถ้า demand supply ในย่านนี้เป็นไงบ้างอะคะ
ก็ supply ในบริเวณนี้ก็มีอยู่บ้างแต่ว่าถ้าเท่าที่เราสำรวจดูก็ ไม่ถึงขนาดมีจำนวนเยอะนะฮะ
อือฮึ
งั้นการที่เราเข้ามาในพื้นที่นี้ ก็เท่ากับเป็นการเพิ่ม supply เข้ามาก็จริงแต่ว่า supply ที่เราเพิ่มเข้ามาเนี่ยเพียงพอสำหรับความต้องการ ของคนที่อยู่บริเวณนี้อยู่แล้วนะครับ
อือฮึ อือฮึ กำลังซื้อในย่านนี้อะคะเป็นไงบ้างคะคุณอาทิตย์
กำลังซื้ออยู่ในเกณฑ์ดีนะฮะเพราะว่าแถวนี้เป็นคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่อยู่อาศัยเดิมอยู่แล้ว
ค่ะ อือฮึ
ก็มีจำนวนหนึ่งแล้วก็พวกที่ย้ายมาทำงานใหม่เพราะมีศูนย์ราชการเข้ามาเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็จะเป็นคนที่มีรายได้ประจำที่ชัดเจนนะครับมีกำลังซื้อนะฮะแล้วก็อาจจะมีคนที่อยู่บริเวณอื่นเพราะว่าการเดินทางสะดวกมีทั้งรถไฟฟ้าแล้วก็มีทั้งทางด่วนเนี่ยในอนาคตอาจจะเป็นพื้นที่ที่มีคนพื้นที่อื่นมาอยู่อาศัยด้วยนะครับฉะนั้นกำลังซื้อมันก็จะมีความหลากหลายแต่กำลังซื้อที่ผมสังเกตดูก็
ค่ะ อือฮึ
มีกำลังซื้อที่ค่อนข้างดีเพราะว่าเราก็มีโครงการอื่นที่ไม่ใช่โครงการคอนโดอยู่เหมือนกันในบริเวณนี้คือคอนโดมีโครงการบ้านจัดสรรอยู่
ค่ะ อือฮึ
ก็มียอดขายที่ดีนะฮะ
ค่ะ เดี๋ยวมาดูห้องตัวอย่างกันดีกว่าคุณอาทิตย์อันในส่วนของห้องตัวอย่างห้องนี้ขนาดเท่าไหร่อะคะคุณอาทิตย์
อันนี้ขนาด 40 กว่าตารางเมตรนะฮะประมาณ 43 ตารางเมตรก็เป็นขนาดที่
อือฮึ
1 ห้องนอนนะฮะก็เหมาะสมที่จะสำหรับอยู่ประมาณคนโสดหรือไม่ก็
อือฮึ
คนที่เพิ่งแต่งงานนะฮะเชิญชมได้เลยนะฮะ
ค่ะ อือฮึค่ะ ค่ะเอาตั้งแต่เริ่มแรกอาหาร
ที่เรามองเห็นขณะที่เรายืนเนี่ยคือบริเวณที่เป็นบริเวณรับแขกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นฟังก์ชันของ ชุดรับแขกแล้วก็มีที่ดูทีวีเอาไว้พักผ่อนด้วยรับแขกด้วยนะฮะ
อือฮึ อันนี้เราบิวให้
อันนี้เราแถมให้นะฮะ
อือฮึ
สิ่งที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยยกเว้นเครื่องใช้ไฟฟ้า
ค่ะ ค่ะ
แล้วของตกแต่งเนี่ยจุกกระจุกกระจิกเนี่ยอันนั้นเราไม่ได้แถมแต่ว่า
อือฮึ
อะไรที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ติดตัวติดตายแล้วก็ลอยตัวเนี่ยเราแถมให้หมด
ค่ะ
นะแต่ว่าก็มีสิทธินะ
อือฮึค่ะ
บางคนอาจจะไม่ชอบก็สามารถเปลี่ยนเป็นส่วนลดได้เท่าตัว
อืม
นะส่วนลดเท่าไหร่ก็ตามถ้าแมวเฟอร์นิเจอร์ก็เปลี่ยนเป็นส่วนลดได้หนึ่งเท่า
บางคนอาจจะอยากเลือกเองอือฮึค่ะ
ใช่ใช่ ที่เราเห็นเนี่ยก็โต๊ะอาหารเนี่ยนะฮะก็เป็นฟังก์ชันอาหารแต่ที่ผมอยากจะไฮไลท์ก็คือตัวครัวเดี๋ยวเราก็ไปชมครัวด้วยกันนะฮะ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ กว้างนะคะคุณอาทิตย์ครัวตรงนี้เรากั้นเป็นสัดส่วนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้มีบานสไลด์นะฮะแล้วก็ครัวเนี่ยจะเป็นครัวที่มีขนาดใหญ่เป็นฟังก์ชันจริงๆนะของครัวเลยนะฮะก็คือมีทั้งครัวที่สามารถใส่ไมโครเวฟได้ด้วยนะครับวางไมโครเวฟได้ด้วยแล้วก็เนี่ยไมโครเวฟได้ด้วยแล้วก็สามารถทำเตาได้นะฮะ
อือฮึ อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ อือฮึค่ะ
มีซิงค์มีอะไรนะวางตู้เย็นได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือบริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่สามารถสไลด์ แล้วเปิดให้ระบายอากาศไปโดยไม่ไปเกี่ยวข้องกับพื้นที่ภายในเพราะว่าเราจะมีประตูเลื่อนปิดนะครับอันนี้ก็จะเหมือนฟังก์ชันของครัวที่เราเคยชินที่อยู่ตามบ้านเดี่ยวหรือทาวน์เฮาส์นะครับ
อืม อือฮึส่วนแล้ววัสดุที่เราเลือกใช้อะคุณอาทิตย์เป็นไงบ้างคะ
วัสดุเราก็จะใช้วัสดุที่เป็นเกรดดีนะฮะก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ
อย่างยกตัวอย่างผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยคือว่าอย่างกระจกนี่เราก็ใช้กระจกเขียวตัดแสง
อือฮึ อืมค่ะ
นะครับก็ทำให้รังสี UV เข้ามาในตัวอาคารน้อยนะฮะแทบจะไม่มีเลย
ค่ะ
แล้วก็ตัวกรอบอลูมิเนียมเนี่ยเราก็จะใช้เป็นกรอบอลูมิเนียมที่เป็นสีพรีเมียม
อือฮึค่ะ
นะสีพรีเมียมก็คือแพงกว่าปกติก็จะเน้นเรื่องความสวยงามความคงทนด้วยนะไปในตัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนพื้นเนี่ยพื้นข้างนอกเนี่ยเราก็จะใช้พื้นลามิเนตขนาด 12 มิลนะก็เป็นลามิเนตขนาดหนา
อืม ค่ะ
นะครับสามารถทนทานการใช้ประโยชน์จาก Heavy Duty ได้นะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเชิญเลยฮะ
ค่ะถัดไปในส่วนของ
ก็จะชมห้องน้ำ
อือฮึ ค่ะ
นะห้องน้ำอันนี้ก็จะเป็นครบฟังก์ชันสิ่งที่เห็นก็คือสิ่งที่เราให้หมดเลยนะฮะตั้งแต่อ่างล้างมือ
อืมตรงนี้ก็ แล้วก็กั้น
รวมทั้งการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่น
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็ฉากกั้นอาบน้ำแบบกระจกนิรภัยเนี่ยอันนี้โดยทั่วไปเนี่ยบางคนก็จะติดตั้งเป็นแบบอะคริลิกบ้างหรือไม่ก็กระจกบ้างนะฮะซึ่งอันนี้เวลาแตกแล้วมันจะอันตรายแต่ของเราติดตั้งเป็นกระจกนิรภัยเนี่ยเพราะว่าอุบัติเหตุอาจจะเกิดขึ้นได้บางทีหกล้มไปกระแทกเนี่ยกระจกมันแตกออกมาไม่เป็นอันตรายนะไม่ไปบาดคนนะฮะอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันของห้องน้ำนะเชิญ
อืมค่ะ อือฮึค่ะ
ชมห้องนอนนะ ครับห้องนอนก็จะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่นะ
กว้าง ค่ะ
ครับก็ จะเห็นว่าเราสามารถใส่ตู้เสื้อผ้าที่เป็นสเกลจริงเป็นตู้เสื้อผ้าจริงๆเลยนะครับแล้วก็มีโต๊ะ แต่งหน้าแต่งตัวโต๊ะเครื่องแป้งเนี่ยนะฮะมีชั้นวางของนะครับแล้วก็เตียงนอนขนาดใหญ่นะครับมีบริเวณที่สามารถที่จะเดินไม่ใช่ใส่เตียงเข้าไปปั๊บก็อึดอัดเลยอย่างเงี้ยมันจะไม่เป็นอย่างนั้นแล้วที่จะเน้นก็คือเรื่องของระเบียงที่เป็นขนาดใหญ่
ค่ะ ค่ะ ใช่ตรงนี้กว้างนะคะคุณอาทิตย์ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นระเบียงที่เราสามารถปรับใช้เป็นฟังก์ชันคืออาจจะเอา เครื่องซักผ้า นะฮะไปวางไว้สำหรับเวลาสมมติว่าเราจำเป็นต้องซักผ้าหรือทำอะไรก็แล้วแต่หรือเป็นกิจกรรมอย่างเช่นว่าเราโต๊ะไปนั่งเล่นนะฮะมีเพื่อนฝูงมาหรือเราอยากจะนั่งคุยกันเองเนี่ยนะฮะก็สามารถจัดกิจกรรมเล็กๆตรงนี้ได้นะครับ
ค่ะ อือฮึค่ะคุณอาทิตย์ถามนิดนึงไอการแข่งขันในย่านนี้เป็นไงบ้างอะคะ
ก็ มีโครงการหลายโครงการเหมือนกันนะครับแต่
อือฮึค่ะ
ว่าเท่าที่เราสำรวจดูก็พบว่าโครงการเนี่ยก็บางโครงการก็ขายหมดไปแล้วนะบางโครงการก็ใกล้จะหมดนะ
อืม ค่ะ
ฉะนั้นการแข่งขันก็อยู่ในระดับที่ไม่ได้รุนแรงมากนัก นะแต่ว่ามีความต้องการที่อยู่อาศัยค่อนข้างเยอะ
อือฮึ
นะครับแล้วก็ในอนาคตก็น่าจะมีความต้องการที่อยู่อาศัยมากขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ราคาที่ดินก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆบริเวณนี้ผมก็เชื่อว่าคนที่ซื้อวันนี้ยังไงก็ตามเนี่ยในอนาคตก็กำไรเพราะกำไรอยู่อาศัยด้วยและกำไรเป็นตัวเงินที่เราจะขายต่อและได้กำไรได้ด้วยนะครับ
อือฮึ อือฮึ เดี๋ยวเราถามนิดนึงบางคนมองว่าคอนโดปีนี้อาจจะชะลอตัว
ครับ
โดยส่วนตัวคุณอาทิตย์มองไงบ้างคะเพราะเราก็ยังเปิดคอนโดอยู่อือฮึ
ผมก็เชื่อว่า คอนโดก็ยังเป็นสินค้าประเภทที่อยู่อาศัยที่ยังเป็นเบอร์หนึ่งของตลาดอยู่นะฮะ
ค่ะ
ถึงแม้จะมีภาวะการเมืองมาทำให้อาจจะ มีความกังวลใจในเรื่องของการเปิดตัว
ค่ะ
โครงการใหม่นะฮะแต่ว่ายังไงก็ตามก็คิดเชื่อว่ายังคงมีความต้องการทั้งผู้ซื้อและผู้ขายที่จะเปิด ซื้อโครงการคอนโดมิเนียมอยู่นะฮะ
ค่ะแล้วในส่วนของเราโครงการนี้นี่จะเริ่มก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อไหร่ยังไงคะ
ครับเราจะพยายามก่อสร้างให้ได้อยู่ในเกณฑ์ประมาณสักไตรมาสที่3ของปีนี้นะครับ
อือฮึ
แล้วก็จะไปเสร็จอยู่ประมาณไตรมาสที่4ของปี 2560 นะฮะ
อืมเห็นว่าของเรายังไม่เปิดตัวเป็นทางการแต่ก็มียอดขายแล้วเป็นไงคะผลตอบรับ
ครับ ครับก็จะเป็นยอดขายที่เกิดขึ้นจากลูกค้าเก่าเพราะว่าปกติศุภาลัยเราก็จะมีลูกค้าเก่าที่
ค่ะ
ติดตามมาซื้อโครงการที่เราเปิดตัวใหม่ๆนะครับแล้วเราก็ให้สิทธิพิเศษคือลูกค้าเก่ามีสิทธิ์มาซื้อก่อนลูกค้าทั่วไปประมาณ1อาทิตย์นะฮะ
อืม ค่ะ
ตอนนี้ก็มีลูกค้าเก่ามาซื้อไปแล้วประมาณ เกินกว่า1ใน4แล้ว
อืม
นะประมาณเกินกว่า 25%
ค่ะ
ของจำนวนยูนิตทั้งหมดนะฮะ
อือฮึ จุดขายของเราคืออะไรคะเพราะลูกค้าเก่าก็ยังให้ความสนใจโครงการเรา
ครับ คือหลักๆก็คือเรื่องของทำเลที่ตั้งที่เราเป็นทำเลที่อยู่ริมถนนใหญ่แล้วก็ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกรวมทั้งใกล้ทางด่วนนะฮะแล้วก็มีรถไฟฟ้าจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วย
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
นะครับอันถัดไปก็คือว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่มีลักษณะฟังก์ชันที่ ตอบโจทย์ของผู้คนที่ต้องการจะอยู่อาศัยในบริเวณนี้นะฮะคือ1คือ
อืม
ฟังก์ชันครบแต่ว่าราคาไม่แพงจนเกินไปใช้วัสดุดีมีสิ่งอำนวยความสะดวก
ค่ะ
ครบครันนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องบอกได้เลยว่าการดีไซน์ภายนอกกับภายในเนี่ยเรา ทำให้เกิดเสน่ห์ก็คือว่าคนที่ซื้อก็ไม่ได้ซื้อแค่คอนโดดูแล้ว plain ๆจืดๆนะฮะก็จะดูแล้วมีความภูมิใจที่ได้อยู่ในคอนโดที่มีการดีไซน์ที่ดีนะครับ
ค่ะ อือฮึค่ะสุดท้ายอยากให้คุณอาทิตย์ฝากอะไรถึงตัวโครงการนี้
ครับ ครับก็โครงการนี้ก็ ผมเชื่อว่าจะเป็นโครงการที่ สามารถที่จะตอบความสนองความต้องการของผู้อยู่อาศัยในบริเวณแจ้งวัฒนะแล้วก็จะเป็นใกล้เคียงนะครับ แล้วก็อยู่ใน ลักษณะที่สามารถซื้อได้นะครับ คิดว่าน่าจะเปิดตัวก็คิดว่าเราคงจะขายได้หมดภายในวันเปิดตัวนะครับฉะนั้นท่านใดที่สนใจก็กรุณาติดต่อเข้ามานะฮะเยี่ยมชมโครงการแล้วก็เข้ามาติดต่อฝ่ายขายได้ตลอดเวลานะครับทุกวันนะครับแล้วก็จะเข้าไปดูในเว็บไซต์ของศุภาลัย www.supalai.com ก็ได้นะครับรวมทั้ง จะโทรศัพท์มาสอบถามก็ที่เบอร์ 1720 ต่อ 80 นะครับก็สามารถสอบถามข้อมูลได้ก่อนล่วงหน้านะครับยินดีถ้าเกิดทุกคนอยากจะมาชมนะฮะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมสำหรับใครที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยนะคะโครงการศุภาลัยรอบแจ้งวัฒนะก็ถือว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ได้ดีทีเดียวค่ะและวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณคุณอาทิตย์นะคะที่ให้เกียรติกับทางรายการสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับ
ค่ะและวันนี้รายการเปิดโลกอสังหาก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ